สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะคะ เข้าสู่รายการหุ้นร้อนหุ้นอินไซด์ค่ะ กับหุ้นเด็ดหุ้นร้อนที่เราจะนำมาเสิร์ฟคุณผู้ชมหลังปิดตลาดภาคเช้าวันนี้ ซึ่งวันนี้เราพบกันในวันพุธที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ดิฉันอนุภาสีดวงรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการนะคะ ตลาดหุ้นไทยในภาคเช้าที่ผ่านมาดัชนีรีบาวเล็กน้อยค่ะ มาปิดอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบห้า จุด เพิ่มขึ้น หนึ่งจุดห้าแปด จุด หรือคิดเป็น ศูนย์จุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายอยู่ที่ สองหมื่นสามร้อยสามสิบเจ็ดจุดสองศูนย์ ล้านบาทค่ะ ส่วนรายการหุ้นร้อนหุ้นไซด์วันนี้นะคะ ขอนำเสนอหุ้นบริษัท Mother Marketing จำกัดมหาชน หรือว่าหุ้น Mother ค่ะ ราคาหุ้น Mother ค่ะ ก็ขยับขึ้นมา ชวนติดตาม โดยมาแบบนิ่งๆค่ะ สำหรับ Mother ก็คือผู้ดำเนินธุรกิจค้าปลีกและค้าส่งสินค้าอุปโภคบริโภค ภายใต้แบรนด์ Master Supermarket และ Master Mart ค่ะ โดยผลการดำเนินงานไตรมาสที่ หนึ่งทับหกแปด นะคะ ก็มีรายได้รวม สามร้อยเก้าสิบสี่จุดเก้าสี่ ล้านบาท เพิ่มขึ้น สิบสามจุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ จากงวดเดียวกันของปีก่อน และมีกำไรสุทธิ เก้าจุดแปดเจ็ด ล้านบาท เพิ่มขึ้น สามสิบเอ็ดจุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ จากช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อนค่ะทั้งนี้รายได้ที่เพิ่มขึ้นนะคะ ก็มาจากยอดขายค้าส่งที่เติบโต สิบเอ็ดจุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ จากงวดเดียวกันของปีก่อน จากการเพิ่มขึ้นของยอดขายสินค้าให้กับกลุ่มธุรกิจโรงแรม และธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยว ยอดขายของสาขาที่เปิดใหม่จำนวน สอง สาขาเมื่อปลายปี หกเจ็ด และยอดขายสาขาเดิมที่เพิ่มขึ้นค่ะ โดยบริษัทมีอัตราการเติบโตของร้านสาขาเดิม เพิ่มขึ้น เก้าจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับงวดเวลาเดียวกันของปีก่อนปัจจุบันบริษัทมีร้านสาขาจำนวน ยี่สิบ สาขาค่ะ มีสัดส่วนยอดขายระหว่างธุรกิจค้าส่ง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ และค้าปลีก เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ และรายได้อื่นจำนวน หนึ่งจุดศูนย์สี่ ล้านบาท เพิ่มขึ้น สิบห้าจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ จากงวดเดียวกันปีก่อน ส่วนใหญ่เป็นรายได้จากการให้เช่าพื้นที่หน้าร้านค่ะ กรรมการผู้จัดการของ Mother นะคะ นายเอกพงษ์ โชคชัยวิทัศน์ ซึ่งเป็นกรรมการผู้จัดการของ Mother ค่ะ ได้เปิดเผยถึงทิศทางของไตรมาสที่สองของปี หกแปด นะคะว่า บริษัทยังคงเดินหน้าสร้างการเติบโตอย่างต่อเนื่อง สอดรับกับจุดเด่นของการดำเนินธุรกิจบนทำเลแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญในจังหวัดกระบี่ค่ะ โดยคาดว่าผลการงานไตรมาสที่สองจะเติบโตจากไตรมาสแรก ปัจจัยสนับสนุนก็มาจากจำนวนนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาเที่ยวเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะกลุ่มนักท่องเที่ยวจากยุโรปค่ะ ซึ่งเป็นกลุ่มลูกค้าหลักที่ใช้จ่ายสูงและมีความภักดีต่อร้านค้า โดยเฉพาะในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมา ส่งผลให้ยอดขายเดือนเมษายนปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ ขณะที่เดือนพฤษภาคมจะเป็นกลุ่มลูกค้าท่องเที่ยวจากตะวันออกกลาง โดยเฉพาะในประเทศซาอุดิอาระเบีย ที่จะนิยมเดินทางเข้ามาเที่ยวในจังหวัดกระบี่ค่ะ นอกจากนี้บริษัทมีแผนจะเปิดสาขาเพิ่มหนึ่งสาขาในช่วงปลายเดือนพฤษภาคม นับเป็นโอกาสในการขยายฐานลูกค้า และส่วนแบ่งการตลาดที่เพิ่มขึ้นค่ะ หุ้น MOTHER นะคะ ก็มาปิดการซื้อขายในภาคเช้าที่ผ่านมา หนึ่งบาทยี่สิบหกสตางค์ค่ะ บวกไป ศูนย์จุดศูนย์สาม บาท หรือคิดเป็น สองจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดเจ็ดเก้า ล้านบาท และนี่คือหุ้นเด่นหุ้นร้อนที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมผู้ฟังกันในภาคเช้าวันนี้นะคะ หากคุณผู้ชมหรือว่านักลงทุนท่านใดต้องการติดตามข่าวสารเพิ่มเติม ติดตามอ่านข่าวแบบเรียลไทม์ได้ที่เว็บไซต์ HOONINSIDE ดอท คอม ค่ะ และยังติดตามได้ทาง Facebook Instagram X Line Square Telegram Threads TikTok รับชมย้อนหลังที่ช่อง YouTube Channel เช่นเคยค่ะ วันนี้รายการหุ้นร้อนหุ้นไซด์หมดเวลาลงแล้ว พบกันได้ใหม่ในทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบสี่นาฬิกาโดยประมาณ วันนี้ดิฉันขอตัวลาคุณผู้ชมคุณผู้ฟังไปก่อน สวัสดีค่ะ